วันนี้ผมจะพาไปดูเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดปัฐวิกรณ์กันนะทุกคน ตลาดที่เขาว่ากันว่าของมือสองถูกที่สุดในกรุงเทพจริงหรือเปล่าเป็นยังไง ไปดูกัน เฮ้ยจะไปเล่นไปกองเนี้ยตัวละ5 บาทเอง สวัสดีนะครับต้องยกมือไหว้ปะแล้วก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเฟิร์สนะครับ วันนี้เรามากันที่ตลาดปัฐวิกรณ์ วันนี้เราจะมาซื้อเสื้อผ้ามือสองกันนะครับ โดยที่นี่เป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ ผมเกิดความคิดที่ว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว
Wow.
เสื้อผ้าเก่าหมดแล้ว ก็เลยคิดว่าเราจะมาเดินดูกันว่าเราจะซื้อเสื้อผ้าแบบไหนกลับไปใส่กันนะครับ ที่นี่มีแต่ของถูกถูกแบบมากๆทุกคน ตัวละ5 บาทยังมีเลย แล้วเราจะมาเดินกันด้วยงบประมาณ500 บาทนะครับผม เราไปดูกันว่าเงิน500เนี่ย จะซื้ออะไรได้บ้าง ไปดูกันไปเลย อันนี้เป็นเสื้อยามด้วย
เฮ้ยเท่ไม่เหมือนเสื้อยามเลย
เอ้ยเท่นะ ตัวละ20 บาทเอง ได้นะ ใส่เป็นเสื้อ
เฮ้ยสไตล์แดกล็อกได้แดกล็อกไลล็อกไรเดอร์
แจ็คล็อกไรเดอร์
เออ
เอาตัวนี้เหรอ
มันเป็นตะร้อนเนาะ
บ้านเรามันเมืองหนาวอยู่แล้วอุณหภูมิหน้าหนาว80 องศา
เข้าไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้ก็แปลว่าได้ไง อันนั้นตัวเท่าไหร่ เอาเห็นแล้ว เห็นแล้ว60 บาท เห็นแล้ว อี Uniqlo ว่ะ ของแท้ปะเนี่ย น่าจะของแท้นะ ใส่ออกกำลังกายนะแบบนี้นี่นะออกกำลังกาย <laughs> ตัวละ60ว่ะแต่ว่านึกไม่ออกเลยนะว่าฉันจะใส่เสื้อแบบนี้ไปทำไม เอาทั้งสองตัวเลย แล้วไอ้สองตัวเนี้ยเอาไหม
เอาวันนี้แต่ไม่เอาวันนี้
โอเค สรุปใครมาอยากได้เสื้อผ้า เอาสองตัวนี้ครับ เก็บไปแล้ว100 บาท500ลบ100เหลือ
400
เอาไป
ขอบคุณครับ
ไปกันต่อทุกคนกับงบ400 บาท
คุณใบละ20 บาท
Wow.
จริงเหรอ
ได้
อันเนี้ยใบละ20 บาททั้งนั้นนะเนี่ย
แล้ว อันเนี้ยเอาไว้แบบว่าเวลาไปต่างจังหวัดอะใส่ของได้อะเอ้ยเอาไหม
20 บาทจริงเหรอวะ เธอดูนี่ มันทำยังไงเนี่ย อันนี้ปะ
ใช่
ไม่ไอ้ฉันต้องแบบมีวัตถุ ฝั่งเมื่อกี้ว่าถูกละ แต่ฝั่งเนี้ยใบละ10 บาทเว้ย ดูดิ ยังดีๆอยู่เลย ที่แรกว่าจะซื้อกระเป๋าอยู่ทุกคนแต่ว่าที่ห้องอ่ะมีกระเป๋าเยอะแล้ว แค่ที่มีก็ใช้ไม่หมด เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าตรงอีกโซนกันนะครับ มันมีเสื้อผ้ามือสองแบบ ที่เป็นกระสอบเขามาวางขายด้วย มีโซนเก่าแล้วก็โซนใหม่ อันนี้โซนไหนนะ
นี่ส้นใหม่
โอเค งั้นไปดูโซนเก่ากันโรนัลดินโญ่
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
อันนี้เอาเหรอ อ๋อ เข้าหมายถึงกองนี้ใช่ไหม40 บาท
Oh yeah.
ไอ้นี่ไม่ใช่ แต่เสื้อสวยอ่ะไอเนี้ย อันนี้ทั้งกองคือ40 บาทนะทุกคน ก็หามาสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่เจอเสื้อผ้าที่ถูกใจเลย ตัวนี้ได้ปะ สวยอยู่นะ ดูดิ เก็บไว้ในคอลเลกชันเจอตัวที่อยากได้เลย
เนี่ยตะเกียบ
ในกล่อง เดี๋ยวเราไปดูตรงร้านอื่นกัน อันนี้อะไรอย่างนั้นหรือสร้อยคอและก็กำไร ใช่ ไม่ขาดทุนนะแต่เป็นกำไร ไม่เล่นก็ได้ อันนี้คือนับว่าเป็นงบสำหรับซื้อเสื้อผ้าปะ
เป็นเพราะว่าเราตั้งงบไปแค่500 บาท
งั้นก็หักไปแล้ว20 บาท
เอาตังค์มาด้วย
ตอนนี้ก็ใช้ไปแล้ว20 บาทนะครับเขาบอกว่า20 บาทนี่ก็นับเป็น หนึ่งในงบ500เหมือนกันเพราะงั้นตอนนี้งบซื้อเสื้อผ้าเราจะเหลืออยู่ที่380 บาทนะครับเดินเลยเหรอ มัวแต่พูด ไหนดูดิมีเสื้อผ้าไหนหน้าสายบ้าง
ไปตรงเก่ามันจะเป็นเก่าข้างในลึกอีกไปอีกโอ้โมซาร่า
เธอเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่ อันนั้น100
อ๋ออันนั้น100
100 เดียว
เห็นเลข5 บาทแล้วตาเหลือกเลย
ข้างล่าง
เอาเลยเหรอ
เอา
สวยนะ สกินโมซาร่าด้วย
ไอดอลนี่
อะ
ไอดอล
Let's go โมซาร่าเอาตัวนี้ครับพี่
จ่ายไปอีก100เหลือ
จาก380ลบไปเหลือ280นะครับ เพิ่งได้เสื้อตัวเดียวเอง มันไปไหนหมดเนี่ยอยากได้กางเกงกับรองเท้าคิดว่าจะซื้อได้ปะ
ได้
กับอีก280ได้ปะแล้วก็ไปกันเลย นี่เลยเสื้อคอนเหรอ Are you ready? เมื่อกี้เห็นอะไรผ่านๆตาม
เฮ้ยอีมิเนม
อีมิเนมที่ร้องดาวมีไว้เบิ่ง อะไรวะเนี่ย พี่ครับขอดูเมทัลลิก้าได้ไหมครับไอตัว master ครับกับ ไอตัวบนนะครับ ใช่ครับ
โอเค
กับไอตัวนั้นใช่ครับ ครับผม สวยอะอยากได้ เท่าไหร่เนี่ย
นี่ก็สวย
ค่าเข้าครึ่งเดือน สวยมากเลยอะ ไหนเอาไหม แต่ว่าเกินงบไปเยอะเลยนะ
งบวันนี้เราคือ500
ครั้งหน้าแล้วกัน รองเท้ามือสองนะทุกคนถูกมาก99 บาทเอง
อยากเอาไว้ออกกำลังกายอ่ะ
เอาไปออกกำลังกาย <laughs> อยากจะออกกำลังกายบ่อยเนาะ เดินขึ้นห้องนี่แบบ <laughs> 42ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีโดนใจเท่าไหร่แต่อันนี้โดนใจมาก แต่ไซส์แบบโอ้โห 45ใส่เท้าผมได้2เท้าอ่ะ99
15
บาททุกคู่เลยทุกคน คู่นี้สวยนะ43ด้วย
ลงได้ไหมได้ค่ะ
แล้ว โอเคครับ
ได้ปะ
พอดีเป๊ะเหมือนจับวางเดี๋ยวคู่นี้แหละ100เลยก็ได้พี่
แล้วก็ให้100เลย
100เลยก็ได้คืออะไรครับ
อ๋อขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้ก็ซื้อรองเท้าไปแล้ว99 บาทนะครับตีไป100แล้วกันเท่ากับว่าตอนนี้เราเหลือเงินอยู่180
โอเค
บาทนะครับ180 บาทซื้ออะไรดีอะไรนะ
เพราะว่าเขาเล่นใส่เอว
พุงออก
สีตาได้
จะซื้อจานเหรอ
ใช่
จะซื้อไปให้เด็กที่ห้องมันทำแตกอีกเหรอ ครับขอบคุณครับ
เท่ากันปะ แต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่า
ไอ้ที่ซื้อใหม่ใหญ่กว่าซื้อต่างหูไป1อันใช่ปะ30 บาท ตอนนี้งบประมาณเราเหลือ150 บาท
เดี๋ยวมาหน้า
แพ้ปะเนี่ย ป้ายไม่มีแล้ว แต่ก็ถือว่าถ้าเอาก็โอเคนะ50 บาทเองเอาดีปะ แต่ก็
ไอเหลืองบเท่าไหร่
มา
เหลืองบเท่าไหร่
150 บาท
เออก็ได้ได้ตั้ง3ตัว
อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้เป็น เอาไว้เป็นตัวเลือกก่อนเดี๋ยวหาไปเรื่อย น้ำเงิน Let's go แต่แขนมันสั้นเลย
เอาไปต่อแขนได้ปะ
ฮะ ต่อไปอีกละเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ ชิวอี้จาก Star Wars เขามีคำคมด้วยนะ
อะไร
ชิวอี้เคยกล่าวเอาไว้ว่า โอเคครับก็ใช้ไปแล้ว50 บาทนะครับตอนนี้เราเหลืองบประมาณสุทธิอยู่ที่100 บาทถ้วนนะครับซื้ออะไรดีอ่ะครับตอนนี้ก็เราจะกลับกันแล้วนะทุกคนสรุปคือเราใช้งบไม่ถึง500นะมัน งบเราเหลืออยู่100 บาท แต่เราก็ได้เสื้อผ้าเยอะมากใช่ปะ
ใช่
ได้เสื้อ2ตัวของพัดแล้วก็ของผมเสื้อบอล แล้วก็อะไรอีกวะ เสื้อบอลตัวหนึ่งแล้วก็รองเท้าคู่หนึ่ง แล้วก็เสื้อคอกลมอีกตัวหนึ่ง โอ้โห500นี่ถ้าไปเดินห้างเนี่ย กางเกงในยังไม่ได้อ่ะ โอเคครับทุกคนนั้นเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะครับผม
โอเค
บ๊ายบายสวัสดีจ้า